USS Barry DDG-52.
USS Barry DDG-52 เป็นเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถี ชั้น Arleigh Burke เข้าประจำการใน 2535 แบร์รี่เป็นเรือของกองทัพเรือสหรัฐลำที่ 4 ได้ตั้งชื่อตามบิดาแห่งกองทัพเรือสหรัฐ พลเรือจัตวา จอห์น แบร์รี่ แบร์รี่มีจุดแวะพักหลักอยู่ที่ homeport ที่สถานีนาวิกนอร์ฟอล์ก รัฐเวอร์จิเนีย เรือลำดังกล่าวมีพัฒนาการที่เหนือกว่าเรือประจัญบานลำอื่นในชั้น Arleigh Burke และมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เรือพิฆาตชั้นนี้กองทัพเรือสหรัฐลำแรกได้เข้าประจำการในปี 1991 ประจำฐานทัพเรือปาสคากูลา Mississippi โดยรุ่นแรกได้ผลิตมาจำนวน 21 ลำ และรุ่นที่ 2 จำนวน 7 ลำ เป็นรหัส DDG-72 ถึง DDG-78 เรือพิฆาตชั้นนี้ทยอยเข้าประจำการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2007 ถึงมกราคมปี 2008 เป็นเรือที่ออกแบบมาให้มีศักยภาพการโจมตีสูง สามารถปล่อยขีปนาวุธได้หลากหลายชนิด เช่น ขีปนาวุธแนวตั้งแบบ Tomahawk Harpoon เรือพิฆาตแบร์รี่นี้ได้รับรางวัลหลายรางวัล รวมทั้ง Battenberg Cup ในปี 2537 ปี 2539 และปี 2541 ทำให้แบร์รี่เป็นหนึ่งในเรือพิฆาตเพียง 3 ลำจนถึงปี 2551 ที่เคยได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ถึง 3 ครั้ง และเป็นเรือประจัญบานเอจิสเพียงลำเดียวที่เคยได้รับรางวัลนี้จนถึงปัจจุบัน กระทั่งได้รับสมญานามว่า Battenberg Barry นอกจากนี้ยังเคยได้รับรางวัล Battle E 4 ครั้ง และได้รับรางวัลสมอทองและสมอเงินเป็นที่ระลึกล่าสุดในปี 2547 แบร์รี่ได้รับถ้วยรางวัลกองเรือ Arleigh Burke ที่เป็นเรือที่มีพัฒนาการที่สุดในกองเรือแอตแลนติก ในวันที่ 1 มีนาคม 2554 แบร์รี่ถูกส่งไปยังทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพื่อตอบสนองต่อการก่อการกำเริบในลิเบีย ในวันที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2554 กองทัพเรือได้รายงานว่าแบร์รี่ได้ยิงขีปนาวุธแบบโทมาฮอว์กจำนวน 55 ลูก เพื่อยับยั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศของลิเบีย ในการสนับสนุนข้อมติคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติลงวันที่ 28 มีนาคม แบร์รี่ได้ทำการสู้รบกับยามฝั่งลิเบียซึ่งกำลังยิงใส่เรือพาณิชย์ คุณลักษณะทั่วไป มีระวางขับน้ำตั้งแต่ 6,900 ตัน จนถึงสูงสุด 9,000 ตัน ความยาว 154 เมตร ความกว้าง 18 เมตร กินน้ำลึก 9.4 เมตร เครื่องยนต์ General Electric LM 2005 Gas Turbine 4 เครื่อง ให้กำลัง 75,000 กิโลวัตต์ หรือ 100,000 แรงม้า 2 ใบจักร ความเร็วสูงสุด 30 นอต หรือ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ 8,100 กิโลเมตร ที่ความเร็ว 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ้าหน้าที่ประจำเรือทั้งหมด 281 นาย เป็นนายทหารสัญญาบัตร 33 นาย หัวหน้าแผนก 38 นาย และลูกเรืออีก 210 นาย อาวุธและยุทโธปกรณ์ ปืนใหญ่หัวเรือมาร์ค 45 ขนาด 127 มิลลิเมตร 1 กระบอก ปืนกล 25 มิลลิเมตร 2 กระบอก ปืนขนาด .50 4 กระบอก ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ฟาลัง CIWS 2 ระบบ ท่อยิงตอร์ปิโด MK32 2 แท่น แท่นละ 3 ท่อ ติดตั้งขีปนาวุธแบบโทมาฮอคจำนวน 56 ลูก ติดตั้งฮาปูน 2 แท่น รวม 8 ลูก ในวันที่ 10 และวันที่ 24 เมษายน ปี 2020 แบร์รี่ได้เดินทางผ่านช่องแคบไต้หวัน และในปี 2022 แบร์รี่เป็นส่วนหนึ่งของ Carrier Strike Group 5 ที่นำโดย USS Ronald Reagan ทำการลาดตระเวนร่วม และปี 2023 และปี 2023 ได้ย้ายไปที่สถานีนาวิกโยธินเอเวอเรสต์ซึ่งเรือแบร์รี่จะได้รับการบำรุงรักษาตามวงรอบ และในเดือนสิงหาแบร์รี่มีแผนจะไปปฏิบัติการภารกิจสาธารณะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Seattle Fleet Week